ามมากมายเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ้ายายอ่อนสีอ่อนยายอ่อนสีอ่อนพี่น้องบักบวบอีหยังก็เป็นจังสั่นพี่น้องจ้า บักบวบทั้งใหญ่ทั้งเงาทั้งเขียวทั้งรอพี่น้องมึงดูบักบวบมาส่งกันฝนตกลิ้นพะนะอันกินว่าบักบวบว่าสัตว์พี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายอ่อนเนาะค่ะเท่าอ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกันนี่นะพี่น้องเอาบักบวบมาส่งแตงท่านท่าท่านเปลี่ยนหรอกพี่น้องเอาหน้าเดิมๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องค่ะเนาะเพราะว่าฝนตกเด้มื้อนี้เนาะค่ะฝนตกในๆกับไปไสมาไสบ่ได้แล้วค่ะนอนมึงคลิปให้เพื่อนเนาะค่ะค่ะฝนตกจ้าเพื่อนเพื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้พี่น้องคะออกบ้านก็ออกบ่ได้เนาะค่ะพอดีเพิ่นก็กั้งห่มเอาบวบมาส่งพี่น้องขอบคุณนะคะโอมทั้งหอบพี่น้องจ้าบุ้ยแต่สะอ่อนค่ะคุณว่ายายอ่อนว่าท่านได้ไปไสมาไสสุดยังอยู่ในสุดนี่อยู่เนาะค่ะ อัน หนากับว่าท่าน นี่คือฝักที่สามพี่น้องเพิ่นมากินน้ำบ่ทันว่าซั่นเนาะค่ะเนาะเครือเดียวนึงได้พี่น้องของเพิ่นน่ะเพิ่นปลูกไว้ทงหน้าเนาะค่ะเพิ่นนอนเลี้ยงอันงัวเลี้ยงควายอยู่ทงหน้าพี่น้องจ๋าเพิ่นป๊าดเพื่อนเพื่อนจ๋าเบิ่งดู เบิ่งมึงได้วันเฮ็ดให้เบิ่งพุ่นน่ะจากหัวจนเตี้ยบ่พี่น้องเนาะสิเป็นยายอ่อนเตี้ย เพื่อนเพื่อนจ้า บักบวบเด้อค่ะนี่คือบวบค่ะพี่น้องค่ะนี่คือบวบโอมทั้งหอบพี่น้องจ้าบุ้ยแต่สะอ่อนค่ะคุณว่า ยายอ่อนว่าท่านได้ไปไสมาไสสุดยังอยู่ในสุดนี่อยู่เนาะค่ะ อัน หนากับว่าท่าน ท่านเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสีแซ่บคงสีอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องอุ้ยอ่อนๆพี่น้องจ้าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่ากินอร่อยเนาะค่ะพี่น้องครับมันบ่ปล่อยกับพี่น้องแกงกัน เปียกคนละเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะไปแกงบวบก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเอาบวบมาอ่างพี่น้องค่ะฝนตกจ้าเพื่อนเพื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้พี่น้องคะออกบ้านก็ออกบ่ได้เนาะค่ะพอดีเพิ่นก็กั้งห่มเอาบวบมาส่งพี่น้องขอบคุณนะคะเอ้ยสวยหรูนะคะยายอ่อนจะไปทำแกงเนาะค่ะพี่น้องคะแกงเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ป่าพอดียายอ่อนมีป่าพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนมีปลาสลิดทั้งปลาช่อนมากเนาะค่ะ ถามว่าเพิ่นขายบ่เสียวจักบาทเพิ่นมาให้ฟรีว่าจังพี่น้องดูโอ้ยว้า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 ยนะคะสองฝักนะคะว่า มึง มึงก็ยายอ่อนสิแทกกูน่ะจากหัวจนถึงขาหัวเกือบไปถึงหัวเข่ายายอ่อนพี่น้องจากหัวเข่ายายอ่อนมาเพียงข้อพอดีพี่น้องจ๋าเบิ่งดูถ้าเป็นยายอ่อนเอ้ยสวยหรูนะคะยายอ่อนจะไปทำแกงเนาะค่ะพี่น้องคะแกงเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ป่าพอดียายอ่อนมีป่าพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนมีปลาสลิดทั้งปลาช่อนมากเนาะค่ะ ถามว่าเพิ่นขายบ่เสียวจักบาทเพิ่นมาให้ฟรีว่าจังพี่น้องดูโอ้ยว้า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 ยนะคะสองฝักนะคะนี่เนาะค่ะจนปัจจุบันนี้ก็เวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่เนาะค่ะสิบ่ บ่ายสองแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะสิบ่บ่ายสองแล้วบ่เนาะพี่น้องยังบ่ทันหยุดพี่น้องเนาะค่ะเป็นฝนตกลิ้นพอปล่อยบักบวบมาส่งกันฝนตกลิ้นพะนะอันกินว่าบักบวบว่าสัตว์พี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายออดเนาะค่ะเท่าอ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องเอาบักบวบมาส่งนอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงหน้าเพิ่นกับปลูกไว้พร้อมพี่น้องมึงดูโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนเนาะค่ะสามฟันเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องโอ้ยอ่อนๆพี่น้องจ๋าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่ากินดีแล้วที่ยายอ่อนไปหยอดน้ำยางเมื่อคืนนี้มาหอดอันนี้เที่ยงคืนเนาะค่ะหลังเที่ยงคืนเขาบอกว่าฝนจะมามากจริงๆค่ะพี่น้องคะเนาะตีหนึ่งพี่น้องตีหนึ่งจนปัจจุบันดีแล้วที่ยายอ่อนไปหยอดน้ำยางเมื่อคืนนี้มาหอดอันนี้เที่ยงคืนเนาะค่ะหลังเที่ยงคืนเขาบอกว่าฝนจะมามากจริงๆค่ะพี่น้องคะเนาะตีหนึ่งพี่น้องตีหนึ่งจนปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องโอ้ยอ่อนๆพี่น้องจ๋าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่าบักบวบมาส่งกันฝนตกลิ้นพะนะอันกินว่าบักบวบว่าสัตว์พี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายออดเนาะค่ะเท่าอ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องเอาบักบวบมาส่ง ทั้งไงทั้งเงา ทั้งเขียวทั้งแหล่พี่น้องเออดีแล้วที่ยายอ่อนไปหยอดน้ำยางเมื่อคืนนี้มาหอดอันนี้เที่ยงคืนเนาะค่ะหลังเที่ยงคืนเขาบอกว่าฝนจะมามากจริงๆค่ะพี่น้องคะเนาะตีหนึ่งพี่น้องตีหนึ่งจนปัจจุบันเอ้ยสวยหรูเนาะค่ะยายอ่อนจะไปทำแกงเนาะค่ะพี่น้องคะแกงเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ป่าพอดียายอ่อนมีป่าพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนมีปลาสลิดทั้งปลาช่อนเตี้ยบ่พี่น้องเนาะสิเป็นยายอ่อนเตี้ย เพื่อนเพื่อนจ้า บักบวบเด้อค่ะนี่คือบวบค่ะพี่น้องค่ะนี่คือบวบคันเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องอุ้ยอ่อนๆพี่น้องจ้าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่าบักบวบมาส่งกันฝนตกลิ้นพะนะอันกินว่าบักบวบว่าสัตว์พี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายออดเนาะค่ะเท่าอ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องเอาบักบวบมาส่งเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องอุ้ยอ่อนๆพี่น้องจ๋าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่าเอ้ยสวยหรูเนาะค่ะยายอ่อนจะไปทำแกงเนาะค่ะพี่น้องคะแกงเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ป่าพอดียายอ่อนมีป่าพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนมีปลาสลิดทั้งปลาช่อนมากเนาะค่ะ ถามว่าเพิ่นขายบ่เสียวจักบาทเพิ่นมาให้ฟรีว่าจังพี่น้องดูโอ้ยว้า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 ยนะคะสองฝักนะคะปล่อยเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ปล่อยกับพี่น้องแข่งกัน เปียกคนละเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะไปแกงบวบก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเอาบวบมาอ่างพี่น้อง สวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะฝนตกไปไหนมาไหนไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะพอดีพี่น้องโทรมาพี่น้องเอ้ยโทรมาเชียวมากเนาะค่ะ ถามว่าเพิ่นขายบ่เสียวจักบาทเพิ่นมาให้ฟรีว่าซั่นพี่น้องดูโอ้ยไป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 นะคะสองฝักนะคะว่ามึง มึงได้ยายอ่อนสิแทกพุ่นอ่ะจากหัวจนถึงขาหัวเกือบไปถึงหัวเข่ายายอ่อนพี่น้องจากหัวเข่ายายอ่อนมาเพียงข้อพอดีพี่น้องจ๋าเบิ่งดูถ้าแม่นยายอ่อนแต่งท่านท่าท่านเปลี่ยนหรอกพี่น้องเอาหน้าเดิมๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องขาเนาะเพราะว่าฝนตกเด้มื้อนี้เนาะค่ะฝนตกในๆกับไปไสมาไสบ่ได้แล้วค่ะนอนมึงคลิปให้เพื่อนเนาะค่ะโอมทั้งหัวพี่น้องจ๋าบู๊ยแต่สะอ่อนค่ะคุณว่า ยายอ่อนบ่ทันได้ไปไสมาไสสุดยังอยู่ในสุดนี่อยู่เนาะค่ะ อัน หนากับว่าท่าน ท่านเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องอุ้ยอ่อนๆพี่น้องจ๋าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่ากินอร่อยเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ปล่อยกับพี่น้องแกงกัน เปียกคนละเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะไปแกงบวบก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเอาบวบมาอ่างพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามีปลาสลิดอยู่พอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใครอยากกินน้ำยายอ่อนบ่เนาะ อ่อนสะอ่อนโอ้ยโอ้ยอุ้มบอกก่อน วันนี้ก็ดูคลิปให้เพื่อนบ่รู้ว่าสิหอดใส่ซึ่งอยากนอนพี่น้องอยากนอนตากับมื่นบ่ขึ้นเนาะ พี่น้องคะสี่ฝักพี่น้องโอ้โห สุดยอดอลังการได้วันที่ทำการแกงเดี๋ยวนี้พี่น้องค่ะแกงสดน้ำร้อนๆก็สิแซ่บเนาะค่ะเพราะว่ามีปลาสลิดอยู่พอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใครอยากกินน้ำยายอ่อนบ่เนาะ อ่อนสะอ่อนโอ้ยโอ้ยอุ้มบอกก่อน นี่คือฝักที่สามพี่น้องคนมากินน้ำบ่ทัดมาสั่นเนาะค่ะเนาะเครือเดียวนึงได้พี่น้องของเพิ่นน่ะเพิ่นปลูกไว้ทงหน้าเนาะค่ะเพิ่นนอนเลี้ยงกันงัวเลี้ยงควายอยู่ทงหน้าพี่น้องจ๋าประกันว่าบักบวบกินน้ำบ่ทันพะนะพี่น้องยายอ่อนก็เลยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามมากมายเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋ายายอุ้มทั้งหอบพี่น้องจ๋าบู๊ยแต่สะอ่อนค่ะคุณว่ายายอ่อนบ่ทันได้ไปไสมาไสสุดยังอยู่ในสุดนี่อยู่เนาะค่ะ อัน หนากับว่าท่าน นี่คือฝักที่สามพี่น้องคนมากินน้ำบ่ทัดมาสั่นเนาะค่ะเนาะเครือเดียวนึงได้พี่น้องของเพิ่นน่ะเพิ่นปลูกไว้ทงหน้าเนาะค่ะเพิ่นนอนเลี้ยงกันงัวเลี้ยงควายอยู่ทงหน้าพี่น้องจ๋าเพิ่นป๊าดเพื่อนเพื่อนจ๋าเบิ่งดู มึงมึงได้วันเทียให้เบิ่งพุ่นน่ะจากหัวจนว่า มึง มึงได้ยายอ่อนสิแทกพุ่นน่ะจากหัวจนถึงขาหัวเกือบไปถึงหัวเข่ายายอ่อนพี่น้องจากหัวเข่ายายอ่อนมาเพียงข้อพอดีพี่น้องจ๋าเบิ่งดูถ้าแม่นยายอ่อนนอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงหน้าเพิ่นกับปลูกไว้ก่อนพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนเนาะค่ะสามอ่อนสีอ่อนยายอ่อนสีอ่อนพี่น้องบักบวบอีหยังก็เป็นจังสั่นพี่น้องจ๋า บักบวบทั้งไงทั้งเงาทั้งเขียวทั้งรอพี่น้องมึงดูอ่อนเตี้ยบ่พี่น้องเนาะสิเป็นยายอ่อนเตี้ย เพื่อนเพื่อนจ้า บักบวบเด้อค่ะนี่คือบวบค่ะพี่น้องค่ะนี่คือบวบปล่อยเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ปล่อยกับพี่น้องแกงกัน เปียกคนละเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะไปแกงบวบก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเอาบวบมาอ่างพี่น้อง วันนี้ก็ดูคลิปให้เพื่อนบ่รู้ว่าสิหอดใส่ซึ่งอยากนอนพี่น้องอยากนอนตากับมื่นบ่ขึ้นเนาะกันเตี้ยบ่พี่น้องเนาะสิเป็นเยอะอ่อนเตี้ย เพื่อนเพื่อนจ้า บักบวบเด้อค่ะนี่คือบวบค่ะพี่น้องค่ะนี่คือบวบนี่เนาะค่ะจนปัจจุบันนี้ก็เวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะเนี่ยเนาะค่ะสิบ่บ่ายสองแล้วบ่เนาะพี่น้องมาสิบ่บ่ายสองแล้วบ่เนาะพี่น้องยังบ่ทันหยุดพี่น้องเนาะค่ะเป็นฝนตกลินพอปล่อย ทั้งไงทั้งเงา ทั้งเขียวทั้งแหล่พี่น้องเออค่ะฝนตกจ้าเพื่อนเพื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้พี่น้องคะออกบ้านก็ออกบ่ได้เนาะค่ะพอดีเพิ่นกะกั้งห่มเอาบวบมาส่งพี่น้องขอบคุณนะคะเอาบวบมาส่งกันฝนตกลิ้นพะนะอันกินว่าบักบวบว่าสัตว์พี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายออดเนาะค่ะเท่าอ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกันนี่นะพี่น้องเอาบักบวบมาส่งค่ะฝนตกจ้าเพื่อนเพื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้พี่น้องคะออกบ้านก็ออกบ่ได้เนาะค่ะพอดีเพิ่นกะกั้งห่มเอาบวบมาส่งพี่น้องขอบคุณนะคะฝนตกจ้าเพื่อนเพื่อนไปไหนมาไหนไม่ได้พี่น้องคะออกบ้านก็ออกบ่ได้เนาะค่ะพอดีเพิ่นกะกั้งห่มเอาบวบมาส่งพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้างามได้กินก็ขอบคุณนะพี่น้องงามบ่ได้กินก็ค่อยไปด่าที่หลังนะพี่น้องเนาะ เราเนาะหัวมวนกันไปพี่น้องจ้าคุณน่ะว้าวเนาะพี่น้องเนาะแกงคงสิแซ่บคงสิอร่อยหรือว่าจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องอุ้ยอ่อนๆพี่น้องจ้าทั้งอ่อนทั้ง โอ้ยน่ากินเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงหน้าเพิ่นกับปลูกไว้พร้อมพี่น้องมึงดูโอ้ยอย่าอ่อนสะอ่อนเนาะค่ะสาม